กรมศุลกากรแถลงผลการปราบปราม ตรวจยึดสินค้าและยาเสพติดจำนวนมาก กรมศุลกากรแถลงผลการปราบปรามการลักลอบนำสินค้าหลีกเลี่ยงภาษีเข้ามา รวมไปถึงยาเสพติด ซึ่งมีการตรวจยึดของกลางเป็นจำนวนมาก นายชยุทธคำคุณที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบควบคุมทางศุลกากร ในฐานะโฆษกกรมศุลกากรเปิดเผยว่า กรมศุลกากรมีการเร่งรัดปราบปรามการลักลอบ และหลีกเลี่ยงนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักร จึงมีการวางแผนตรวจค้นจับกุมอย่างเข้มงวดเป็นพิเศษ สามารถตรวจพบการกระทำความผิดตามกฎหมายศุลกากร ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยแปด คดี คิดเป็นมูลค่ารวม สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสาม ล้านบาท ซึ่งมีทั้งยาเสพติดประเภทเคตามีน และวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทจำนวน เก้า คดี มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท จับกุมบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ากว่า หนึ่งร้อย คดี มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท และจับกุมสินค้าเกษตรจำนวน ห้าสิบเจ็ด คดี มูลค่า สองจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งการปฏิบัติการมีการบูรณาการกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายอื่น ทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง อาทิทหารกอรมน ปปส บชปส กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สถานทูตต่างๆ องค์การตำรวจสากล หรืออินเตอร์โพล